Dragon Quest ผู้กล้าแห่งอาเบลตอนที่สาม อาเบลและโมโกะโมโกะถูกวาร์ปออกมาที่น้ำพุ เจอเหล่า monster มากมายอาบน้ำอยู่ และก็เจอเข้ากับลุงขี้เมาอีกคนนึงที่อาบเหล้าอยู่เช่นกัน เขาเห็นชุดอาเบลแล้วก็ตกใจไปพักหนึ่ง ตาลุงคนเนี้ยมีชื่อว่าผู้วิเศษยานัก อาเบลคุยกับโมโกะโมโกะว่าลุงคนเนี้ยอาจเป็นคนที่พระราชาพูดถึงก็เป็นได้ เหล่าปีศาจและปีศาจอ้วนเข้ามาจนถึงห้องของพระราชาและอ่านใจของพระราชาซะเลย อยู่ๆนักรบสาวหมวกมังกรก็กระโดดลงมาช่วยพระราชาเอาไว้ เธอเก่งมากๆสู้กับปีศาจได้สบายสบาย ปีศาจกลายเป็นเพชรไปหมดนักรบสาวก็กอบโกยเพชรกันอย่างสนุกสนานและก็ขี่ monster ที่ชื่อเจ้าโก ออกไป พระราชาและพระราชินีถึงกับตะลึงงึงงัน อาเบลปีนเขาเพื่อที่จะออกจากน้ำพุร้อน แท้จริงแล้วพวกเขาอยู่บนปากปล่องภูเขาไฟนั่นเอง ทั้งสองคนไม่ทันระวังจึงกลิ้งตกภูเขาไป ลุงยานักได้เหาะมาช่วยพวกเขาเอาไว้โอ้โหลุงคนนี้นี่ซุปเปอร์แมนชัดๆเลย แต่ก็ช่วยได้ไม่มากนักพวกเขาทั้งสามก็ตกลงมาที่หมู่บ้านด้านล่าง มีเพียงอาเบลเท่านั้นที่ตกลงทะลุลงไปจนถึงหมู่บ้านพอดี ชาวบ้านเดินมาพร้อมกับบรรยายว่าผู้กล้าลูกแก้วสีฟ้าจะปรากฏตัวตามคำทำนายซึ่งตรงเป๊ะนั่นก็คืออาเบลที่หล่นลงมาพอดี กลุ่มของอาเบลรวมตัวกันพบชาวบ้านมีแต่คนสูงวัยไม่มีหนุ่มๆสาวๆกันเลย ชาวบ้านลิเอเบะมาต้อนรับกลุ่มอาเบล หมู่บ้านนี้เฝ้ารอผู้กล้ามาเนิ่นนานแล้วเพื่อที่จะมอบข้อมูลให้แก่ผู้กล้าว่า ข้อมูลที่ว่านั่นก็คือ ยามที่เงาหายไปสถานที่แห่งแสงและวารีผสานกันให้หย่อนเชือกศักดิ์สิทธิ์ลงไป มังกรจะเจิดจ้าด้วยไม้เท้ามังกร อาเบลจึงได้รับเชือกและไม้เท้าโบราณมา กลุ่มของอาเบลพยายามที่จะถอดคำปริศนาที่ได้มานั้นและหาหลุมที่หย่อนเชือกลงไปได้ไปทั่วหมู่บ้าน แต่ก็ยังไม่พบอะไร ลุงยานักบอกให้อาเบลนำลูกแก้วสีฟ้าใส่ในไม้เท้ามังกรและชูไปที่พระอาทิตย์ ทำให้เจอหลุมปริศนาที่บอกมาอาเบลจึงหย่อนเชือกและปีนลงไป เจอกับผนึกมังกรที่ต้องใส่ไม้เท้ามังกรเข้าไปจึงจะเปิดได้ ทำให้น้ำปะทุออกมาจากทุกบ่อทำให้เมืองลอยขึ้นลูกแก้วมังกรแสดงแสงที่เจิดจ้าขึ้น เกิดนิมิตนักรบมังกรกล่าวว่าพลังของลูกแก้วสีฟ้านั้นยังไม่เต็มที่ ให้ผู้กล้าเติบโตและเข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงแล้วจึงใช้พลังของลูกแก้วได้ไร้ขีดจำกัด จงรับแผนที่มังกรและออกเดินทางซะ อาเบลก็อ่านแผนที่แต่แล้วก็มีนกปีศาจแอบดูอยู่อาเบลจึงนึกถึงเทียร่าเขาจะตามหาความลับของตำนานมังกรและช่วยเธอจากบารามอสให้จงได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามได้ใน Dragon Quest ตำนานผู้กล้าอาเบลตอนต่อไปกันนะครับ ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดเนื้อเรื่องตอนต่อไปกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนายซับไทยเกมกันนะครับสวัสดีครับ